พี่หนึ่งหนึ่งกับผมเหมือนที่บอลพูดผมเมื่อวาน
เอ้ยมันถึงเวลาแล้วสินะ
ถอดบัตรประกันผมถอดกับพี่
เป็นไง
ถ้าผมแพ้พี่ ผมยอมยอมให้พี่โดนอุ้มไอ้ยอมโดนอุ้ม
มือไปเลย
ใช่มัดมือแทง
มัดมือแทง
วัยรุ่นเก้าศูนย์
หรือเปล่า
การแข่งขันนี้เดิมพันด้วยชีวิตนะครับจังหวะนี้ครับพี่เปาปากไปแทงแทงกับคนละทีแล้วโดนแจ็คโดดหลบหนึ่งที
เออ
ขอโทษครับพี่
ถ้าเขาเป็นเปาคนเดิมก็น่าให้อยู่
ทุกอย่างอ่ะ
พี่เปาคนเดิมเป็นแบบไหนครับพี่
โอ้โหเป็นพี่เปาที่ผู้ใหญ่อบอ้อมอารีน่ารัก
แล้วตอนนี้ครับพี่
อยู่เนี่ยกะลาตีอ่ะตอนนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พี่ไม่พี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยแชทใจเย็นครับไม่ได้เป็นอะไรเลยครับผม แต่เราก็ต้องคิด
ดูดิโอ้ยดูดิใส่ชุดโชว์เลย
ว่า
โอ้โห
มึงดูดิเขาอาบน้ำใส่ชุดโชว์เราเลยดูดิ
เออว่ะ
นี่ เขาไม่อยากคุยกับเราแล้วว่ะไอ
จอแดนวันเอ็กไว้
อัดว่ะ
เหี้ยเศร้าว่ะ
ก็ต้องไม่คุยอ่ะ
เราไม่อยากคุยใช่ไหมพี่ผมจะได้ไปพี่
ก็อยากคุยแต่แบบ
เราพี่
เออว่า
ว่าพี่อยากคุยกับผมเลยอ่ะพวกผมเลยอ่ะ
คุยได้ปกติครับคุยได้ปกติครับคุยได้ปกติครับ แต่วันนี้เขาพักกันมึงเข้าใจไหมเซิร์ก เออ
ที่หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันพักวันละสาม
แจ๊คอย่าพูดแจ๊คอย่าพูดความดีแจ๊ค
อันนี้ผมพูดจริง
เชื่อในบาจี
อันนี้ผมพูดจริงอันนี้มีอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันพักวันละสาม
ถูก
อีกสี่วัน
สี่วันก็คือ
อีกสี่วันอยู่ในบ้านอีกสี่วันอยู่ในบ้าน นี่คือเรื่องจริงพี่
โอเค
อีกก็มีแค่พี่พี่มาคนเดียวอ่ะเห็นปะ
ว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่ามีไดมอนด์เฮดจกปูนด้วย จกสบายใจเฉิบอ่ะ
โอ้โหเฮี้ยจังวะ
ขายยา
เพื่อนโดนอุ้มกันลืมลืม
เออ อันจริงนะพี่เปาโดนเราไม่มีทางอ่ะนะแจ็คนะเราที่พร้อมจะ
ไม่ว่าใครคนในแก๊งเราแม้แต่คนไหนที่โดนเราก็ช่วยหมดแล้ว
เออทุกคนสำคัญหมดอ่ะ
ไม่ว่าจะคนน้อยหรือคนเยอะก็วิ่งเข้าใส่ก่อน
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ปอดที่ใหญ่กว่าหัวใจไปแล้ว
เออโอ้โห
ใหญ่กว่าประเทศในตอนนี้นะครับ
ใหญ่กว่าสมองด้วยตอนเนี้ยกลัวไปหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ โหแจ็คเป็นคนคนคนเลียวอ่ะพี่เปาพี่ต้องคิดได้แล้วพี่
ไม่คือเรื่องของเรื่องคือกูแค่เข้ามากูไม่รู้ว่าว่ายังไงอะไรกันกูไม่รู้เรื่อง เออแต่
แต่กลับตัวก็ไม่ได้พี่
บอกใจที่สุด
เออ
ไปเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะ
พี่ต้องเดินไปตอสพี่ว่าเราเข้ากันไม่ได้วะ
ตอนพี่ว่าเราเดินพี่ว่าเราเดินผิดทางว่ะตอน
แล้วพี่ก็
ตอด
พี่ว่าเราเข้าผิดแก๊งว่ะตอน
ตอนพี่แล้วผิดซอยอะน้อง
ตอนพี่ว่าพี่ว่าเอ่อพี่ว่าป้ายนี้เองเองเลือกผิดว่ะน้องเองน่าไม่น่าลงป้ายนี้เลยเองน่าจะไปลงป้ายพวกดีจีสกอตอะไรเงี้ยป้ายซิกตี้ซิกอะไรเงี้ยตอนพี่ว่าเรามาผิดทางว่ะ
ตอด
พี่ว่าเรา
ว่าเราไม่ใช่หรอวะตอด
พี่ว่าเราควรขึ้นรถเมล์ไปป้ายป้ายหน้าเดียวา
แล้วตอนแล้วตอนแรกพี่เปาบอกพี่เปาจะไปอยู่เสียไม่ได้พี่เหรอเห็นจริงจังอะไรชัดเจนเลยอ่ะแทงไอ้จุกไอ้จุกอ่ะไอ้จุกมาเล่าให้ฟังอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไต่เต้าขึ้นไป
อืมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมจับพัดจับผูอ่ะ
สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ป้ายหน้าเว้ยซิกซิกเว้ย
ใช่เขาไม่เลี้ยวอ่ะเขาเดินหน้าต่อ เขาเลี้ยวผิดลู่เลยถอยหลังคลองคลองเลย
ทรงผมเขายังปั่นดูดิดูทรงผมเขาดิ
เออที่จริงเขาจะล่าเริงด้วยตอนนี้เขาดู
เออทุกทีแกไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แกคนเดิม
เออไม่ใช่อ่ะเออไม่ใช่แกเลยอ่ะ
กูเหมือนเดิมกูปกติไอ้เหี้ย
ใช่หรือเปล่าดูดิดูดิไม่ใช่เนี่ยน้ำเสียงไม่ใช่ว่ะแจ็คพี่อะ
กลับตัวก็ไม่ได้อะพี่
เออให้เดินต่อไป
ผิดซอยอะ
ไปหน้าแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
อ่า
แม่แวะทางนั้นซะก่อนเลี้ยวขวาไง
ออกตู้กี่โมงอะถ่ายดูดิ
ไอ้เหี้ยถ้าดักนี้อาวุธกูหายของจริงเลยเนี่ย
โดนดัก ดูดิ
ดักจุดเลยดักจุดเลย
เอออาอาทุ่มยี่สิบหกก็ห้าทุ่มห้าสิบหกห้าสิบหกห้าสิบหก
บวก ยี่สิบ เออต้องเตรียมตัว
ดักจุดเลย
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเตรียมตัว
จุดแรกไปบ้าน ไปบ้านเสาร์นี้เลยจุดแรกอะ
เออส่งข้อความช่วยเพื่อนว่ะเอ้ยแล้วหล่อนบอกไม่เข้าไงพี่เปารู้ได้ไงว่าใครอยู่บ้างอ่ะส่งข้อความเฉยอะดูดิ
ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งมันมันไม่มีใคร เออพี่อยู่คนเดียว
โอ้งอมเกินงอมเกินเสียงอะไรโคตรงอม
กูไม่ได้งอม
งอมเกิน
กูไม่รู้
เอาเกินไม่อยากเหมือนไม่อยากคุยด้วยเลยอ่ะดูดิ
บอกบอลขอจบได้นะครับพี่พี่บอกบอลได้แล้วไอ้บอลพี่ว่าเราไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อนไปขอจบจากธนาคารเถอะวะพี่บอกอย่างนี้ได้นะพี่พี่บอกบอลเลยบอลฟังพี่แล้ว
กูเพิ่งเข้ามาแค่แบบวันสองวันแจ็คพี่ไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเออ
ที่บอกมันเลยบอลพี่ว่าเราเดินผิดทาง <laughs> พี่ว่าเราไม่น่าห้าวกับแม่งเลยวะจากธนาคารอะ
เออเรื่องของจริงเกินไปว่ะบอลเฮียเรามีแต่ปากว่ะทำอะไรไม่ได้ว่ะ
ใช่พี่พี่ลองบอกมาอย่างนี้ดู
โอ้ยแต่สติมันพี่พี่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ใช่พี่
ต่อให้ใครไม่มาเยี่ยมพี่ก็ยังมีพวกผมที่มาเยี่ยม
มึงมาเยี่ยมหรือมึงมาทำอะไร
มาเยี่ยมนี่ไงพี่
โอเค
เอางี้เดี๋ยวผมไปรับพี่ตอนออกคุกตู้ตู้
แล้วไง
แล้วก็แบบพาพี่ไปเอาบัตร
ไม่ใช่ละ
เอา
เนี่ยหวังดีก็ดูดิ ไม่เชื่อใจเราแล้วเขาไม่เชื่อใจเราแล้วแจ็ค
อ่ะดูดิ เอางี้
ว้าว
พี่หนึ่งหนึ่งกับผมเหมือนที่บอลพูดผมเมื่อวาน
เอ้ยมันถึงเวลาแล้วสินะ
ถอดบัตรประกันผมถอดกับพี่
เป็นไง
ถ้าผมแพ้พี่ ผมยอมยอมให้พี่โดนอุ้มไอ้ยยอมโดนอุ้ม
เชือกมัดมือไปเลย
ใช่มัดมือแทงแบบ
มัดมือแทง
วัยรุ่นเก้าศูนย์
ลูกผู้ชายหรือเปล่าพี่ลูกผู้ชายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
พี่จะไปสู้ได้ยังไงอ่ะพี่เพิ่ง
พี่ลูกผู้ชายพอหรือเปล่า ไม่ที่ถามผมถามว่าพี่ลูกผู้ชายพอหรือเปล่าถ้าพี่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไง
อ่ะ
ลูกผู้ชายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่พี่หรือว่าพี่ปอดใหญ่กว่าใจครับพี่ตอนนี้
เออ
พี่ก็เพิ่งเข้าพี่ก็เพิ่งเข้าแก๊งมาเองน้องชาย
สูตรกันไปเลยดีกว่า
หนึ่งหนึ่งกับผมมัดมือชนแค่นั้นแหละ
เออ
คือยังไงคือหมัดหมัดเปล่าเหรอ
ไม่มีใครยุ่ง
มัดมือแทง
มีด
อาวุธดิมีดนี่แหละ แลกกันไปเลยลูกผู้ชายอ่ะ
แลกกันไปเลยพี่
มันจบที่รุ่นเรา
เสียเลือดเสียหนอง
พี่ไปแค่ปากฉลามเอง
เหมือนกันพี่
ไป กัน
แทงตายเหมือนกันอีโมได้เหมือนกัน พี่อาจจะอีโมผมเหมือนที่พี่อีโมไอบอลก็ได้นะ
ไม่เกี่ยวพี่เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจไอ้บอลใช้สวิปเบลอย่างเดียวผมตบเลยผมก็ปากฉลาม
ใช่
แล้ว
อยู่
ก็ใช้ปาก
แพ้แล้วถ้า
ที่ใจ
ฉลาม
แล้วถ้าแพ้อะ
แล้วก็อุ้มไปเลยเข้าถุง
เข้าถุง
อ่าเป็นแหนมไง
แพ้เข้าถุง
เอ้ยผมไม่ไม่เพื่อนอุ้มด้วยพี่พี่อุ้มผมเลยเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ผมไม่กดเคสด้วย
อ่ะ เอง
แค่นั้น
มัดมือชนกันไปเลยพี่
รับ รับเรื่องก็กรีดเลือดที่แขนมาแปะไว้ที่ตู้
มันถึงเวลาที่เราต้องหักกันแล้วพี่แล้วเราจะกลับมาเป็นมิตร
ใช่ มันถึงเวลาแล้วพี่
ไม่แล้วมึงท้าแล้วแล้วท้าท้าพี่เรื่องอะไรอ่ะท้าพี่ทำไมอ่ะ
เอาเผื่อพี่อยากเดิมพันด้วยชีวิตไง
เอ้า เออ
แลกเลือดแลกหนองกันไปเลยพี่วัยรุ่นเขาทำกันช่วงเนี้ย
เออ
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้พี่
เอาพี่ไม่ใช่วัยรุ่นเหรอ
เอ้า พี่แก่แล้วดิเนี่ย
อืมพี่ก็พอมีอายุละ
เฒ่าแล้วดิ ก็เบี้ยไปมาเข้าแก๊งทำไมอะที่พี่แก่แล้วอ่ะ
ผมให้เกียรติพี่ไงผมให้เกียรติพี่ผมขอท้าพี่มัดมือชนแบบแทงกันเลยมือแทง ผมแถมให้พี่ละแสนหนึ่งถ้าพี่ชนะผมอะแถม
ใช่
เฮ้ย
เอ๋อด้วย
แจ็คเอ๋อ
เฮ้ยข้อเสนอนี้น่าสนใจนะไอ้เหี้ย
แล้วกูจะเอาอะไรไปชนะมึงวะแจ็ค
เอาผมไม่ได้มีทริคเยอะพี่ถามคนในแก๊งก็ได้
จุก
ผมก็เล่นเหมือน
คลาสสิก
คิกคิกเนี่ยเออคิก
พี่อะ
ใช่
คิกคิกคิกนี่แหละเหมือนกันนี่แหละ
คิกคิกใช่
มันถึงเวลาแล้วพี่เปาต้องโชว์ของอ่ะ
ต้องเฉิด บอกให้พวกมันรู้ว่ากูอยู่คนเดียวกูก็เล่น
ใช่โชว์ไปพี่
เอ้ยแต่มันวิธีไดมอนด์เฮดนะวิธีไดมอนด์เฮดคือมันชอบหนึ่งหนึ่งนะ
หนึ่งหนึ่งอย่างเดียวนะ ใช่
หนึ่งหนึ่งอย่างเดียวนะมันเจอใครหนึ่งหนึ่งกูไม่ล่าหนึ่งหนึ่งกูไม่ล่า
ใช่หนึ่งหนึ่งจบโลอะไรเงี้ยหนึ่งหนึ่งแบบออกแก๊งอะไรเงี้ย
พี่เปา ผมอยากเป็นวิธีไดมอนด์เฮดนะพี่
แล้วถ้าถ้าถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่สู้อ่ะ
ก็พี่ปอดไงก็แค่นั้นแหละปอดก็ใหญ่เออแค่นั้นเอง
ปอดใหญ่กว่าใจไงพี่ ไม่ได้มองว่าพี่ปอดใหญ่กว่าใจเหมือนเพื่อนบอลที่บอลมันทำกับผมไหมพี่ แต่ถ้าพี่รับก็ใจใหญ่กว่าปอดเพราะพี่ใจถึงไง
แค่นั้น
ถูก
ใช่
ของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้พี่แต่ศักดิ์ศรี
ชื่อไม่มี
ถูก
อ่ะ
ถูก
หาไม่ได้พี่ที่ไหนก็หาไม่ได้
ถูก
แต่เวลาพี่พี่อยากขึ้นมายืนอ่ะ พี่ก็ต้องยืนอย่างเงี้ยแหละพี่บนโลกนี้มันน่ากลัวเขาก็บอกอยู่ว่า
ถึงจะเจ็บ
หน้าทางเข้าเขาบอกด้วยว่าแฟมิเลียอันตรายพี่ที่เนี้ย
เออก็เขาพูดอยู่เพลงก็บอกอยู่ร้องอยู่ตอนเข้าเมืองอ่ะ
คุณเดินใส่แฟมิเลีย ที่นี่มันอันตรายอ่ะ
ไม่เป็นไร แต่มันไม่เป็นไรหรอกนะถ้าถ้าถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่กล้ากล้าจะรับคำท้าเด็กอ่ะก็ก็ไม่เป็นไรเพราะผมสามคนก็โอเคอยู่ผมก็มองว่าพี่เหมือนไอ้บอลนั่นแหละแค่นั้นแหละพูดไปเรื่อยอ่ะ
แล้วพี่ไปพูดตอนไหนพี่ยังไม่ได้พูดที่เลยเลยพี่แค่บอกพี่เข้ามาคน
ไม่เปื่อยอ่ะ
เอาก็เห็นแก๊งพี่ชอบท้าไง
เดียว
เออ
ผมก็เลยกลับมาท้าพี่บ้างไงว่าพี่จะเอาหรือเปล่า
ใช่
เออ
ผมให้เกียรติพี่นะเนี่ย
เออก็ทำแค่เหมือนแจ็คก็ทำเหมือนที่ไอ้บอล
ผมให้เกียรติพี่นะครับเนี่ย
พวกไอ้หวังทำเอง
ผมขอท้าพี่มัดมือชนไอ้ยมัดมือแทง หนึ่งหนึ่ง
เออ
ถ้าผมแพ้พี่ผมยอมอยู่ในแหนม อยู่เป็นแหนมแล้วก็แถมเงินให้พี่ด้วย
เออ
ใช่
เป็นไง
หึ
อ้าวพี่อ่ะ
มัดมือแทง
แป๊บนึงนะ
ดูดิ
พี่เปาพี่เปางงอะไรไอ้หวังแท้แป๊บนึงแจ็ค
คนเราอ่ะ ใจใหญ่กว่าปอดหรือว่าปอดจะใหญ่กว่าใจ
แป๊บนึงแจ็ค
แค่นั้นเอง
ไอ้หวังอ่ะแป๊บนึงนะพี่เปาไอ้หวังอ่ะท้าลูกทอมตีหนึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะพี่ไอ้แจ็คจะท้าพี่ทำไมจะท้าพี่ไม่ได้อ่ะมาดิ
เออ
เออ
ลุงทอมเอาด้วยนะอันนั้นนะลุงทอมเอาด้วยนะ
เออลูกทอมเอาด้วยนะ
สรุปเป็นไงเป็นแหนม
ไม่กลัวด้วย เป็นไง
อืม
น่าคิดไหม
ทำไมเขาทำเสียงน่าสงสารทำไมวะน่ะ
ไม่ไม่ทำให้สงสาร
ก็เราใช้ความคิดอยู่อันนี้ก็เขานัดมือมัดมือแทงกันนัดสถาน
ใช่ นัดมัด
ไม่เป็นไรนะครับ
ที่เลย
มือแทง
พี่
กลาง
นัดสถาน
ถ้าพี่ไม่อยาก
ลานเลย
ที่อยู่
รับถ้าพี่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะครับพี่
อืมใจพี่
ไอผมไปเชียร์เลยแต่ผมกับลุงแม็กเป็นสักขีพยานแบบยืนล้อมวงแบบกาเดเตอร์เลยอ่ะแบบโคโลเซียมอ่ะ ไก่แจ็คเลย
ใช่
สองคนอ่ะ
ไม่มีใครยุ่งเกี่ยว
ไม่มีใครยุ่งตายคือตาย
งานนี้สองคน
ถ้าพี่รับอันเนี้ย ผมว่าที่พี่อยู่ผมจะมองว่าพี่อยู่แก๊งผิด
อืมถูกต้อง
แต่แล้วพี่ไม่รับ ก็พี่ก็อยู่ถูกแล้วถูกที่ของพี่แล้วแหละ
ถูก
เออโหแจ็คผู้คนดีโอ้โห
ที่พี่อยู่ตรงเนี้ย
โคตรเลียวอ่ะอันเนี้ย
เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับพวกไอ้บอลอะ
ใช่ป่ะพี่โน เฮ้ยใช่ป่ะพี่โนเนี่ยแจ็คผู้คนดีเนาะ
ถูก
เออเรายังมองเขาได้ว่าเออเฮียสุดท้ายแล้วเขาก็ยังมีใจอ่ะ
ใช่ครับ
เลียวจัดอ่ะ
จริงครับอันนี้จริงผมเห็นด้วยครับ
ของอ่ะไม่ตายก็หาไม่ได้เว้ยแต่ศักดิ์ศรีอ่ะ
ปากฉลามตีตื่นมาร้อยร้อยครั้งก็ตีกลับไปตีได้ร้อยครั้งอะ แต่ศักดิ์ศรีหรือมุมมอง mindset อะ มองครั้งเดียวจบเลยนะครับพี่
อุดมคติอ่ะ เออจริงจริงจริง
คนเราจะให้มา mindset เหมือนเดิมอะใช้เวลาอีกสิบปีห้าปีสิบปีอะพี่กว่าจะกลับมามองมุมเดิมได้อะ
ถูกถูก
จริง
แต่คนที่คิดอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคนอื่นที่มองมาเราพยายามเปลี่ยนอ่ะ แต่เขาก็อยากจะมองเขาก็มองไปแบบนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
โห
อืมเข้าใจฟังอยู่
ครับ คนเราอะ เกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเดินเองได้ครับพี่
เป็นไง ทุกคนดี
ไม่ว่าพี่อยู่แก๊งไหนอะแต่ถ้าพี่แบบมีใจที่ใหญ่กว่าทุกอย่างอะพี่ก็อยู่กับทุกคนได้อะ
จบ จบเลยจริงๆอยู่ไหนก็ได้
โอเคตามนั้น
เฮ้ย
ได้ได้ได้
ได้ครับ
จัดไปดิ
นี่แหละ
ยาก
ของจริง
มันก็ต้องสู้ปะวะไอ้เหี้ย ทำไงอ่ะไม่มีทางเลือกอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ออกตู้แล้วพี่ส่ง location มาแล้วครับผมไปรับ
โอเคครับ
ไปเอาไอ้สมเกียรติเปล่าต้องมีสถานที่นัดแทงกันหน่อยเปล่า
ใช่ เอาเอาเอานี่เลยเอาเอาตรงไหนดีเอาตรงแบบร้านโล่งๆอ่ะตรง
ใช่
สนามบิน
เออ
โล่ง
สนามบินไปสนามบินไป
เท่ๆอ่ะ
ๆสนามบินก็ได้สนามบินสนามบิน
สนามบินไป
เออเออ
สนามบินล่าง
โล่งเลย
ยืนล้อมเลยยืนล้อมกันเลย
กี่นาที จะได้เซตสถานที่
ไม่เหลือกี่นาทีครับพี่ชาย
ไปรับเลยเดี๋ยวเอาเอาผ่านไปรับเลยเอาผ่านอ่ะ
มันก็ต้องสู้อะครับสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ครับมันมันมาถึงตรงนี้แล้วครับมันมันต้องสู้ครับแชท
ใครมาวะ
เออล่าสุดไอบอลก็บอกผมเงี้ยเนี่ยแล้วล่าสุดที่มันส่งมาคือรูปปาโลมาครับพี่จะทำแบบนั้นก็ได้นะครับพี่ผมไม่ได้ว่าอะไร รูปปาโลมาใน Google ครับ
เดี๋ยวพี่ส่งโลไปครับ
ได้ครับ
ครับ
ตามนั้นครับพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปบ้านแบบ
แล้ว เช็คคนก่อนอ่าไปคุยเรื่อง
ได้ครับ
โอเค
คนก่อน ไม่มีลุมไม่มีลุมไม่มีอะไรทั้งนั้นพี่เปาสู้ๆ
นี่แหละ
ผมเชื่อในผมเชื่อเลยพี่พี่ไหว
ได้ครับ
ผู้ชายมันต้องแลกกันอยู่แล้วพี่
เข้าใจครับ
นะ เส้นทางเรามันไม่สวยหรูอะเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เลี้ยวผิดซอยจริง ไปเซิร์ช
สู้ๆพี่ ทิ้งอย่างหนึ่ง พี่ยังโชคดีนะที่เจอแจ็คอะ
อ่า
ดีไปเจอผมแค่นั้นแหละ
มันก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับมันก็ต้องสู้อะครับเขาพูดขนาดนี้ก็ต้องสู้อะครับไม่ทำไงพี่ไม่มีทางเลือกครับทุกคนครับ พี่ไม่ได้อยากจะหล่ออยากจะอะไรหรอกครับแต่ถ้าถ้าพี่ยอมมันก็ พี่ก็ดูกระจอกครับผม สู้ได้ไม่ได้ก็ต้องสู้อะครับ บัตรประกันก็ต้องไม่ต้องเอาครับ เอาไม่ได้อยู่แล้ว จบก็จบครับพี่ไม่ได้ซีเรียสแชทโอ้ย พี่ต้องขอโทษไดมอนด์เฮดด้วยนะครับผมที่พี่ไม่รู้ว่าพี่เข้ามาผิดหรือว่ายังไงไม่ใช่เข้ามาผิดหมายความว่าเข้าเมืองมาคนเดียวพี่ไม่รู้อะครับผม พี่ไม่รู้จริงๆครับอันนี้พี่ขอขอโทษแกงด้วยครับพี่ไม่รู้ครับพี่ไม่ได้อยากจะเกิดอะไรหรอกพี่แค่ พี่แค่อยากจะเล่นของพี่เฉยๆแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากที่จะแบบจะห้าวอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษไดมอนด์เฮดด้วยครับขอโทษไดมอนด์เฮดด้วยครับ ขอโทษจริงๆครับ ขอโทษไดมอนเฮดด้วยครับพี่ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ว่าแบบแบบว่าพักอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้ารู้ว่าพักพี่คงไม่เข้าครับพี่ไม่รู้ครับผม พี่ขอโทษจริงๆครับ เสียงร้องไห้ก็เฮียแล้วไม่เป็นไรสัตว์แต่แค่บอกว่าแบบเออขอโทษก็ขอโทษไดมอนเฮดด้วยพี่ไม่อยากจะดังหรืออยากจะอะไรหรอกแต่แค่บอกเฉยๆว่าเออพี่ขอโทษจริงๆพี่ก็ถ้ารู้ว่าน้องๆจะพักกันพี่ก็ไม่มาหรอกเพราะพี่ก็แบบเล่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจแต่ถ้าสมมติว่าเขาท้ามาขนาดเนี้ยมันก็ต้องไปอะครับผมมันทำอะไรไม่ได้อะครับ ใช่ครับ ไม่พี่ไม่รู้ไงว่าเขาพักไงถ้าเขาพักเขาคงมีคนมาช่วยพี่อะไรอย่างเงี้ย พี่เป็นคนไม่มีเหลี่ยมนะครับแชทพี่เป็นคนไม่ค่อยมีเหลี่ยมครับ ยังไงก็ ขอเล่นตาม ที่เล่นแล้วกันนะครับในสถานการณ์ตอนนี้มัน
เย็ดเปา
จริงเหรอครับน้องเปา
เอส เอ็ม ดี
ครับผม
เอาจริงเหรอ
เย็ดครับผม
ก็ก็ก็ไม่มีทางเลือกอะครับ
โอเค
เฮีย อาวุธหายเลยนะ
เอ้
อะอะไรนะครับ
ย
อาวุธหายเลยนะน่ะ
ใช่ครับไม่เป็นไรครับ
เย
เฮีย็
ดนี่มันเปาเสียไม่ได้ว่ะ
จบโลเลยเป้าจบโลเลยเป้ามาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โหจบโลไม่ได้ครับลุงผมผมต้องใช้ชื่อนี้ครับลุง
เออ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคคิดว่าจบ
<laughs> ครับผม
อ๋อ
ได้
นี่สู้แล้วครับ
เจ็ด
อยู่ เจ เค เปล่า
อะไรนะครับ
เปา เจ เค เฮ้ย
เท่กว่าเยอะคนใจใจเงี้ยต้องมานี่ต้องมานี่
ส่งโลมาไม่เอาลูกปลาโลมานะ
ใช่ไม่เอาแบบเมื่อวานนะครับ
ส่งปลาโลมากระดกหัวมาใหญ่ไม่เอานะ
ไม่ผู้ใหญ่ขนาดเนี้ยเขาไม่ผิดคำพูดตัวเองหรอกเว้ยกูเชื่อเขาแค่พูดออกมาคำเดียวกูรู้แล้วว่าเขาเอาจริง
เออจริง จริงแต่ละแต่ละแต่ละเขาส่งลูกปลาโลมามา
เขาไม่มีทางเหลี่ยม
ก็เป็นอย่างไอบอลเหมือนเมื่อวาน
เราก็ไม่ เราก็ไม่เราก็ไม่เชื่อเขาไง
เออโอเค
เราก็แบบไม่เชื่ออีกแล้วอะว่าแบบคนอย่างนี้ทำแบบเนี้ยนึกภาพปะ
เข้าเอาในตู้เลยปะเข้าเอาในตู้เลย
เราก็เขาไม่เขาก็ได้โดนไดมอนด์เฮดกลืนกินไปแล้วไงพี่ตีถ้าเขา
อืม อืม เออ
เออ
ทำแบบนั้นอ่ะ
เออเออจริงจริง
ถ้าถ้าเขาถ้าเขาทำอะดาวเทก็คืนกินคำของเขาไปละ
แต่ว่าเขาอยู่ดัมเบิลเฮดไปละอยู่ดัมเบิลเฮดไปละ
ใช่
ส่งล้อโลทองมาเงี้ยไอ้เหี้ย
พี่เปาเขาสัจจะของจริงไว้กูบอกให้คนเนี้ยพูดคำไหนคำนั้น
มีอะไรบ้างอะในตัวพี่อะ
ก็มีก็มีปากฉลามไง
เฮ้ยเปล่า เย็ด
อันเดียว ใช่ใช่
และปืนจุดสองห้ายังอยู่ปะ
มี
ยังอยู่อะปืนนั้นหายด้วยนะทำไงอะ
เดินเต้นอ่ะไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่ได้เคยใช้อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช้อยู่แล้วไม่ใช่หรอปืนนั้นน่ะ
เป็นพ็อปไงเอาไว้เป็นพ็อปเล่น
ไม่ไม่
ไม่
ไงมัน
ได้ใช้
ปืนนั้นใช้อยู่แล้วจุดสองศูนย์ห้อยอ่ะใช้
หายไปด้วยนะ
อ๋อ
ใช่
อยู่แล้ว
ควงไปควงมาอะไรอ่ะ
ใช้ประจำอ่ะควงผิว
ผมต้องส่งโลให้ใครอะครับ
ส่งให้ผมก็ได้ส่งให้ผมก็ได้ครับมีเบอร์
ถ้าขายก็ได้ครับ ถ้า
ได้ครับ
ผมปะ
คอยข้อรอบ
เดี๋ยวส่งให้แจ็คก็ได้ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปยืนดูครับ
ครับผม ได้ครับ
ก็คือถ้าแจ็คการก็โดนห่อโดนพี่เปาห่อใช่ไหม
จริง
แต่ห้ามกดเคส
ๆเออ
อ่าใช่แถมตังค์ให้แสนหนึ่ง
เนี้ย
เออ
ไอ้แจ็คบอก
ใช่ แจ็คนั้นสถานที่หนามบินมั้งหนามบิน
หนามบินหนามบิน
เดี๋ยวนามบินไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวยืนล้อมเป็นการเดียเตอร์เลยอ่ะ
I have เอส เอ็ม ดี Yes I have ดี เอ็ม เอช Yes
โอ้
โอ้โหโอ้โห
บริการทุกระดับประทับใจ
ทั้งใจ
บริการดุจญาติมิตร ฉาชีพ บิดทุกอย่าง แล้วแต่คุณจะสบายใจ ไม่สนิทบิดหมด ไม่สลดบิดอีก
เนี่ยนี่เรื่องอะไรเนี่ย
I have ดี เอ็ม เอช อะไร สโลแกนไง
โอเค
สโลแกนแก๊งไง
ใช่สโลแกนแก๊งจริงๆนะสโลแกนแก๊งเนี่ยจริงๆแต่ก่อน
ส่งโลจริงโลแน่ แต่เป็นโลมา อยู่ในน้ำด้วย
ผมถามพี่เปาเลยเดทำไมพี่ต้องมาลำบากแบบนี้คนเดียวอ่ะ
เออพี่มีคนเดียวเลยนะเว้ย
คือ คือพี่ พี่ไม่รู้ว่าเขาเขาพากลับพี่ไม่รู้
ไม่เขา
อะไรพี่บอก
ไม่พี่ผมยังเจอผมยังเจอไดมอนด์เฮดจกปูนอยู่เลยพี่
จกปูนขายยงขายยาอยู่
เต็มเลย
คือมันพักแต่ว่ามันแบบมันต้องมาช่วยป่ะไม่ว่าจะมีอะไรก็ต้องมาขับรถบัมสักหน่อยก็ยังดีป่ะ
จริง
เออมันแบบนี้จริง
มันทิ้งคนเดียวได้ไงถ้าผมยอมนะเว้ยถ้าแก๊งผมอาวุธหายแล้วแบบเจออย่างเงี้ยผมยอมเหมือนกันนะเว้ย
เออ
ผมไม่ผมไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งอ่ะ
ถ้าว่าเพื่อนโดนอย่างเงี้ยต้องมาอย่างน้อยต้องเห็นอะอยู่กับตำรวจก็ดีอะ เราจะไม่โดนเองอะอย่างน้อยมีตำรวจคอยช่วย
เราต้องยืนดูหน่อยก็ดีอะยืนแบบ
ให้เห็น
ถ้ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะต้องแบบต้องสั่งตำรวจ
เนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ไม่มีทางเลือกครับผมไม่มีทางเลือกครับพี่ต้องสู้ครับ ก็ตาก็ต้องสู้ครับ พี่หนีไม่ได้ครับผมพี่ไม่หนีครับ ต้องเล่นนะครับผม <coughs> ไม่งอมไม่งอมไม่งอมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดู อ๋อไอ้เหี้ยเปิดกล้องไงวะ อ๋อเปิดได้ละแป๊บนึงนะ ไม่งอมไม่งอมปกติเลยเห็นป่ะปกติเลย แต่ไม่หนีแค่นั้นเองครับพี่ต้องขอโทษขอโทษไดมอนด์เฮดจริงๆครับพี่ไม่ได้มีเจตนาเลยครับพี่ไม่ได้อยากแบบพี่ไม่รู้ว่าแก๊งเขาพักกันครับพี่ไม่รู้จริงครับถ้ากูรู้กูจะไม่เข้ามาเลยกูจะไปเล่นเกมผีของกูแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ก็กู ถ้ากูถ้ากูรู้ว่ากูจะแพ้กูไม่เข้ามาหรอกไอ้เหี้ยไอ้ถ้ากูรู้กูอยู่คนเดียวกูไม่เข้ามาหรอกกูไม่เล่นเกมผีกูแล้ว
เฮ้ยส่งจริงเหรอ
ก็ลง
ครับผม
ขึ้นขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
แต่เลือด
รอ
เลือด
เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลครับเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวพาไปโรง
โอเคครับ
พยาบาลมาเลยก็รอนี่แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนมารับ
ได้ครับ พี่ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ ตรงขึ้นคันไหนครับ
อันนี้ครับขึ้นคันนี้แหละครับไปผมเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปคันอื่น
อ๋อได้ครับ ไม่ได้เป็นไรเลยครับก็ก็ก็ต้องขอโทษ Diamond Head ด้วยครับขอโทษจริงๆขอโทษจริงถ้าถ้าพี่รู้ว่าเขาพักกันพี่จะไม่มาเลยเว้ยแชทพี่ไม่รู้เว้ยพี่เพิ่งกลับจากกรุงเทพมาเว้ยพี่เพิ่งกินข้าวกลับจากกรุงเทพมาแล้วพี่ก็มาเล่นเลยพี่ก็รู้ว่าเขาเล่นกันอะไรพี่ไม่รู้จริงแชทพี่เปาขอโทษครับผมขอโทษจริงๆครับ อันนี้ขอโทษจากใจเลยครับขอโทษ
เนี่ยอยู่บนรถแล้วอยู่บนรถแล้วอยู่บนรถแล้ว
ไปไป
ก็กลับไงอะ
หาเพื่อนมา
ไอ้ก๊อต
ไปเจอไปเจอที่ไหนไป
ไปกับเซิร์ฟเนี่ยไปกับเซิร์ฟเดี๋ยวไป
สะพานปลาไหมสะพานปลาไหม
เอ้ยไปรถเจ๊
สะพานสะพานปลาดีกว่า
สะพานปลา
ใจใจต้องไปสะพานปลาไอ้เหี้ยไปสะพานปลาไปตำนานสะพานปลาไป
ที่ว่างว่ารถเจ๊อะ พาก๊อตเบิกรถดิเนี่ยอำนวย
เขามีเกาะเขามียายังเขามีเกาะ
เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลก่อนครับเดี๋ยวพาเขาไปโรงพยาบาลก่อน
ไปไปพาไปโรงพยาบาล เฮ้ยกูมียากูมียากูมียาให้เขา
ให้เขาดีกว่า
ไปนี่เลยไปไปสะพานปลาเลยไปกูมียาให้เขาไปมึงก็ไม่ต้องใช้เกาะก็ได้
ได้ครับ
ไม่ใช้เกาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ใช้ไม่ใช้
โอเคครับ เอ่อ พูดอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าพี่เปารู้ว่า ถ้าพี่เปารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่จะไม่เข้ามาเลยครับเอาจริงๆครับขอโทษ
สะพานปลา
ขอโทษ Diamond Head ทุกคนด้วยครับผมพี่พี่ไม่น่าเลยครับเอาจริงพี่น่าจะ ที่จริงแล้วพี่วันนี้พี่จะพัก stream ก็ได้เว้ยแต่ว่าแต่ว่าแบบพี่พี่พี่ไม่รู้ไงพี่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้จริงครับพี่เพิ่งกลับจากกรุงเทพแล้วแล้วพี่ไม่รู้จริงครับผมต้องขอโทษด้วยครับขอโทษจริงๆนี่ขอโทษจริงๆนะจากใจเลยแต่แต่ไม่ได้แบบไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไรนะแต่ว่าแบบเออมันก็ได้ไปตามตามตามไม่นี่ใช่ปะล่ะคือแบบไม่ได้อยากอะไรหรอกแต่ว่า หมายความว่ามันต้องเล่นอ่ะมันต้องสู้อ่ะเขาท้าขนาดนี้เขาต้องสู้อยู่แล้วปะวะ ครับผม
พี่เปามีเกาะไหมครับ
ต้องใส่
ไม่มีครับ
เอายาไปครับเอายาไปมา มายาเขียวดีกว่ามา
สามเจ็ดสามครับสามเจ็ดสาม
แจ็คมีเกาะบ้างกูจะได้
มีอันมีอัน
ต่อยต่อย
สามยาเขียวมีอัน
ผมครึ่งหลอด
เจ็ดสามยาเขียวมีสองอันครับ
โอเค
จะได้ต่อยรัวเลย
แล้วพี่ทำไงได้บ้างปั๊มรัวๆเลยเหรอ
ได้เต็มที่เลยเล่นได้เต็มที่
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เลือดไม่เต็มอ่ะทำไงอ่ะ
อ่ะปั๊มปั๊มปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มให้นี่ก่อน
ปั๊มให้เต็มเลยใช่ปะมันจะเต็มไหมล่ะ
ปั๊มให้เกือบเต็มเอาอันนี้ดีกว่าโอเคโอเค
เอาว่าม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 า
มาไปไปไป ใช้ให้เกือบเต็มอ่ะแต่แจ็คก็เลือดเท่ากันอ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะโอเคหมด
เลือดเลือดเลือดเขียวผมก็ลดไปประมาณยา
อ่ะเหมือนกันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันมา
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม กติกาเป็นไงครับ
สิ้นวินเดียวจบแล้วจบเลย แพ้โดนห่อ
สาม
วิน
แล้วเขาจะตื่นยังไงอะ
เอ ดี ไอ
มีหนึ่งมีหนึ่งครับมีหนึ่ง
มีมี
แจ็คกิม
โอเค สามวินนะ เอานี้เอาใครเอาเอาแค่สองศูนย์นะถ้าชนะสองศูนย์ก็คือชนะเลยนะพี่เปาโอเคเปา
โอเค
แต่ถ้าเสมอก็ต่อจากสามวินโอเคนะ
สามในสองสองในสาม
โอเคครับโอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะโอเค
เอาว่ะอย่าตื่นเต้นว่ะ
เว้ย
ไม่แล้วถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ชนะแล้วถ้าแล้วถ้าสมมติแจ็คชนะพี่ชนะทำยังไงกติกา
พี่ถ้าก็ก็แข่งต่อครับใครใครถึงใคร
เดี๋ยวว่ากันแล้ว
ถึงสามก่อนชนะ
อ่าโอเค
โอเคโอเค
เอาเอาเอา
พร้อมนะครับทั้งสองท่านการแข่งขันนี้เดิมพันด้วยชีวิตนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม เอาดิเอาแล้วครับจังหวะนี้อะทำยังไงทำยังไง
โอ้มันโดนแทงแป๊บเดียวแล้วมันตายเลยมันเป็นมีดอ่ะ
เอ้ยใครมี ไอ้นี่ไปชุบดิ กูยังไม่ทันได้พากเลย พูดจะไม่จบเลย มีได้หมดแล้ว ใช้ยาเขียวได้เต็มที่เลยพี่เปา
เออโอเค
เต็มที่เลย
ได้ได้ได้
อย่าลืมนะฝั่งคุณแจ็คเขามีนี่นะครับสวิตช์เบสนะครับต้องระวังข้อนี้ให้ดีๆนะมันสองทีมก็ล่วงแล้วเพราะเลือดเราไม่เต็มทั้งคู่อ่ะแบบที่สองแล้วครับคุณแจ็คนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับแบบที่สองแล้วพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม จังหวะนี้ครับพี่เปาปากไปแทงแทงกับคนละทีแล้วโดนแจ็คโดดหลบหนึ่งทีเปาปั๊มยาปั๊มยาแล้วสไลด์สวยงามแทงไปหนึ่งทีหลบไปหนึ่งทีจึ๊กพี่เปาหลบจึ๊กหนึ่งแทงจึ๊กจึ๊กแทงหลบจึ๊กแทงจึ๊กจึ๊ก และก็โดน
โอ้เฮียแพ้ว่ะ
ตอนศึกคือจบแล้วครับ ตอนศึกคือจบแล้วครับและเป็นทางฝั่งคุณแจ็คกี้ชนะไปในศึกครั้งนี้นะครับ จบแล้วครับ การแข่งจบละสองศูนย์
เอาไปนี่เหอะไอ้แจ็คเอาไปให้หมอเหอะ
ได้
เอาไปให้หมอ
แต่แกใจจริงไอ้เหี้ย
อืมยอมอันนี้ยอมใจกันเลย
สุด
อ่า
ใจ
ชุบเลยก็ได้นะชุบเลยก็ได้นะเอาจริง
มามามาชุบเองมา
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
กูชุบละกูชุบละไทยกูชุบละ
เออชุบเลย respect
แต่รอบหน้าไม่มีแล้วนะเตา
ครับว่าไงครับ
เอาไอ้เต๋
เอาถูกขึ้นรถดิ
ไม่ชนะแต่ชนะใจเว้ย
อ๋อ ใช่ ชนะใจ
ชนะใจชนะใจ
ได้อะได้ใจอะ
จบด้วยไอ้เฮีย
เอาเลยครับเจอเจอกลับเลยครับพี่
โอเคครับแล้วแล้วพี่จะทำไงต่ออ่ะ
ก็แล้วแต่พี่เลยครับ
ไม่ไม่เราต้องต้องเล่นต่อไหมแล้วพี่
ไปเอา ให้ให้ไปเอาบัตรประกันให้ไปเอาบัตรประกันครับ
โอเคครับ
ไปเถอะ
ให้ไปส่งเขาบัตรประกันให้ไป
พี่ใจ นี่มามาขึ้นรถมาพี่ เอ็ก เอ
ไปส่งเขา
คันไหนอะ เอ็ก เอ อะ
เนี่ยสี่สี่สี่ขาว
โอเคโอเคโอเค
พี่ใจกว่าเฮียบอลเยอะพี่รู้ปะ
ผมให้พี่พักวันหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าพี่อยู่คนเดียวผมไม่ทำก็ได้โอเคป่ะถ้าพี่ไม่ทำพวกผมอ่ะ
ไม่ทำครับไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูไม่เข้าใจกูงงมากเลยอะ